คำถามแรก รัฐบาลมีแนวนโยบายอย่างไรต่อบันทึกความเข้าใจ MOU44 นี้ และขณะนี้การเจรจาได้ดำเนินไปถึงขั้นตอนใดแล้วคำถามที่ 2 รัฐบาลจะดำเนินการอย่างไรในสถานการณ์ที่ยังไม่มีความชัดเจนในเรื่องการปักปันเขตแดน หากมีการกำหนดเส้นเขตแดนที่ไม่ชัดเจนอาจส่งผลกระทบต่อสิทธิอธิปไตยในอนาคตหรือไม่ รัฐบาลมีมาตรการในการป้องกันปัญหาดังกล่าวอย่างไร นอกจากนี้ใครจะเป็นผู้รับผิดชอบติดตามการเจรจาให้สอดคล้องกับแนวทางที่กำหนดไว้ โดยไม่ขึ้นกับการเปลี่ยนแปลงคณะรัฐมนตรีหรือรัฐบาลในอนาคต และคำถามที่ 3 จากข้อมูลที่ระบุว่าพื้นที่ทับซ้อนกว่า 26,000 ตารางกิโลเมตร มีทรัพยากรธรรมชาติมูลค่าสูง รัฐบาลได้ดำเนินการสำรวจอย่างจริงจังด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่แล้วหรือไม่ ข้อมูลจากกระทรวงพลังงานที่รายงานต่อคณะกรรมาธิการความมั่นคงแห่งชาติ สภาผู้แทนราษฎร เมื่อวันที่ 21 พฤศจิกายน 2567 ระบุว่าการสำรวจพื้นที่มีมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2511 แต่ยังคงเป็นเพียงการสำรวจเบื้องต้นในพื้นที่ใกล้เคียง ไม่ได้ครอบคลุมถึงพื้นที่ทับซ้อนจริง นอกจากนี้เทคโนโลยีสำรวจในยุค 50 ปีก่อน อาจไม่แม่นยำเท่ากับปัจจุบัน อย่างไรก็ตาม รัฐบาลในอดีตได้ให้สัมปทานการสำรวจและพัฒนาแก่บริษัทต่างชาติตั้งแต่ปี 2511 เนื่องจากบริษัทในไทยขณะนั้นยังไม่มีศักยภาพในการสำรวจพลังงานใต้ทะเล คำถามคือ หากมีการสำรวจด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่ และพบทรัพยากรมูลค่าสูง รัฐบาลจะพิจารณายกเลิกสัมปทานเดิม เพื่อเปิดโอกาสให้บริษัทในไทยเข้าร่วมแข่งขันเพื่อผลประโยชน์สูงสุดของประเทศไทยได้หรือไม่
ครับเรียนท่านประธานสภาที่เคารพครับผมปิยรัฐจงเทพผู้แทนราษฎรเขตพระโขนงบางนาพรรคประชาชนครับ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณท่านรัฐมนตรีนะครับท่านได้มาตอบกระทู้ถามสดนี้กระทู้ถามด้วยวาจาและเป็นกระทู้ถามทั่วไปนะครับซึ่งต้องขอขอบคุณจริงๆครับเดิมทีเนี่ยผมตั้งใจจะถามท่านนายกรัฐมนตรีแต่ก็ทราบดีครับว่าท่านนายกรัฐมนตรีจะติดภารกิจและก็เข้าใจว่าท่านนายกรัฐมนตรีเองอาจจะไม่ได้ติดตามเรื่องนี้เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยเกิดขึ้นมาในช่วงปี 2544 ซึ่งเป็นปีที่เรามีการทำบันทึกข้อตกลงที่เราเรียกว่า MOU44 นะครับฉะนั้นเรื่องนี้ผมคิดว่าท่านรัฐมนตรีน่าจะเข้าใจและก็น่าจะอยู่ในบทบาทนั้นมาตั้งแต่ต้นเนื่องจากว่าทราบว่าท่านรัฐมนตรีเนี่ยอยู่ในกระทรวงการต่างประเทศมานะครับก็ขออนุญาตนะครับถามท่านรัฐมนตรีผ่านไปทางท่านประธานนะครับว่าวันนี้นะครับจริงๆแล้วผมจะเริ่มเรื่องก่อนเนี่ยนะครับอยากให้ทุกคนเข้าใจตรงกันนะครับนำเสนอเพื่อสมาชิกและก็พี่น้องประชาชนให้เข้าใจตรงกันว่า เราได้มีการกำหนดเขตแดนนะครับตามบันทึกข้อตกลงนี้นะครับบนหลักการทางกฎหมายสากลนะครับผมยืนยันและก็ยืนเคียงข้างรัฐบาลเรื่องนี้ว่าเราเองเนี่ยอ้างอิงเขตนะครับตามหลักกฎหมายสากลตามหลักการวิธีทางวิทยาศาสตร์สามารถพิสูจน์ได้นะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยเพื่อเป็นการให้เห็นภาพชัดเจนขออนุญาตขึ้นสไลด์ครับท่านประธานครับนี่คือภาพตัวอย่างนะครับที่ผมได้นำมาแสดงให้เห็นอยู่ที่นี่นะครับก็คือว่าจุดเส้นสีแดงนั้นเป็นจุดที่ประเทศกัมพูชานะครับได้เป็นผู้อ้างอิงนะครับในปี 2515 ส่วนไทยอ้างอิงในปี 2516 นะครับซึ่งเป็นเส้นสีฟ้าๆเขียวๆที่เราเห็นอยู่นี้นะครับเกาะกูดจะเห็นว่าผมชี้ลูกศร กัมพูชาได้มีการอ้างอิงเส้นออกมาเนี่ยนะครับตัดผ่านเกาะกูดของเราในช่วงต้นนะครับ และของเราเนี่ยอ้างอิงไปตามเส้นมาตรฐานที่เห็นอยู่นี้ไม่ได้ไปพาดพิงในพื้นที่ของกัมพูชานะครับหลักหมุด 73 นั่นเป็นรูปผมเองนะครับผมไปเห็นมาแล้วกับตานะครับหลักหมุดที่ 73 ตั้งอยู่ในพื้นที่ประเทศไทยนะครับ และจะเห็นว่าใน MOU นะครับ44 นั้น ว่าด้วยเรื่อง2เรื่องด้วยกันครับ เรื่องแรกก็เป็นว่าด้วยเรื่องของการแบ่งปันผลประโยชน์ด้านปิโตรเลียมซึ่งอยู่ใต้พื้นที่กว่า 2,600 ตารางกิโลเมตร ในพื้นที่ทับซ้อนนี้นะครับผมจะไม่ขอลงรายละเอียดท่านประธานเพราะว่าถ้าลงรายละเอียดว่าเส้นนี้ตัดกันอย่างไรจากเส้นแบริ่งเท่านี้เส้นละติจูดที่ 11 เดี๋ยวชาวบ้านไม่เข้าใจนะครับแต่เอาเป็นว่าพอตัดกันไปตัดกันมาด้วยต่างคนต่างอ้างเนี่ย ก็เลยไปทับซ้อนกันว่าในพื้นที่ตรงกลางอยู่ตรงเส้นเนี่ย 26,000 นะครับต้องใช้คำนี้นะครับต้องขอไป 26,000 ตารางกิโลเมตรนี้นะครับ ตกลงแล้วอะไรอยู่ใต้ตรงนี้ไม่มีใครทราบไม่มีใครตอบได้ชัดเจนนะครับเดี๋ยวผมจะเล่าต่อไปในคำถามต่อไปแต่เอาคำถามแรกก่อนว่า ตกลงแล้วไอ้ MOU หรือบันทึกความเข้าใจไทยกัมพูชาว่าด้วยเรื่องพื้นที่อ้างสิทธิ์ทับซ้อนทางทะเลไหลทวีปนี้นะครับที่จัดขึ้นในปี 2544 เนี่ยนะครับปัจจุบันนี้นะครับได้มีการดำเนินการไปถึงขั้นไหนแล้ว ได้มีการพูดคุยได้มีการตกลงกันกี่ครั้งแล้วนะครับเพื่อจะได้ ถามคำถามต่อไปได้ฉะนั้นอยากจะให้ท่านรัฐมนตรีได้ตอบให้ชัดเจนครับว่าตกลงแล้วว่า MOU 44 นี้ยังดำเนินการไปตามนี้หรือไม่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของข้อตกลงระหว่างแบ่งปันผลประโยชน์ ทางทะเลกันนะในปิโตรเลียมที่อยู่ใต้ทะเลนี้กับ2ก็คือปักปันเขตแดนไปพร้อมๆกันหมายความว่าตอนนี้ก็แบ่งผลประโยชน์กันไปแล้วปักปันเขตแดนก็ไปพร้อมกันใช่หรือไม่นะครับอันนี้คือคำถามที่1ครับขอบคุณครับท่านประธาน
ครับเชิญท่านรัฐมนตรีครับ กราบเรียนท่านประธานรัฐสภาท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติผมนายมาริษ เสงี่ยมพงษ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศได้รับมอบหมายจากพระท่านนายกรัฐมนตรีให้มาตอบกระทู้ ถามที่394นะครับของท่านปิยรัตน์จงเทพสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคประชาชน เรื่องข้อพิพาท นะครับพื้นที่อ้างสิทธิ์ไหล่ทวีปทับซ้อนบริเวณอ่าวไทยระหว่างไทยและกัมพูชา ผมขอเรียนอย่างนี้นะครับว่าการดำเนินงานของรัฐบาลชุดอื่นๆนะครับภายใต้ MOU หรืออะไรก็ตามเนี่ยอันนี้ก็เป็น เรื่องของรัฐบาลชุดที่ผ่านมา ผมขอเรียนว่าในปัจจุบันนะครับรัฐบาลนี้ยังไม่ได้ดำเนินการใดๆที่มันไปแตกต่างไปจากการที่เราพูดคุยกันมาภายใต้กรอบของ MOU ใดๆทั้งสิ้นนะครับ รัฐบาลยังไม่ได้ดำเนินการเพิ่มเติมแต่อย่างใดนะครับ ยังไม่มีการจัดตั้ง กลไกต้องขอเรียนนี้ครับว่า MOU 44 ไม่ได้เป็นการตกลงอะไรทั้งสิ้นนะครับตกลงกันอย่างเดียวว่าเราจะมานั่งคุยกันเพื่อแก้ปัญหาความไม่เข้าใจและการอ้างสิทธิ์ที่แตกต่างกันเพราะฉะนั้น การที่จะแก้ปัญหาก็จะต้อง ตาม MOU 44 ก็จะต้องนำมาซึ่งการที่เราจะต้องตั้งคณะกรรมการ นะครับความร่วมมือทางด้านเทคนิค ระหว่างประเทศไทยกับประเทศกัมพูชาชุดใหม่ปกติมีอยู่แล้วและแต่ปัจจุบันเนื่องจากการเปลี่ยนแปลงของรัฐบาลก็จะต้องมีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาพูดคุยกันในรายละเอียดอย่างที่ท่านสสผู้ทรงเกียรติได้ชี้แจงให้เห็นตามแผนที่นะครับเพราะฉะนั้น ตอนนี้อย่างที่ผมเรียนว่าเรายังไม่ได้มีการดำเนินการอะไร ที่ ไปทำให้มีการพูดคุยกันเลยตอนนี้อยู่ในขั้นตอนที่จะต้องตั้งคณะกรรมการร่วมด้านเทคนิคระหว่างประเทศไทยกับกัมพูชาเพื่อมาเจรจาทั้งหมดเนี่ยเป็นไปตาม ข้อตกลงทาง MOU 44 ที่เรากับประเทศกัมพูชาได้มีไว้เพราะฉะนั้นขอเรียนว่ายังไม่มีการเจรจาหรือยังไม่มีการตกลงใดๆทั้งสิ้นกับฝ่ายกัมพูชา ช่วงนี้ผมขออนุญาตเรียนว่าเป็นความพยายามของรัฐบาลแล้วก็มีความสองของผมด้วยนะครับอย่างที่ผมได้เรียนตอบกระทู้เมื่อกี้ว่าผมมีความยินดีเป็นอย่างมากที่จะทำงานร่วมกับทุกๆท่านแล้วก็รับฟังความเห็นจากทุกๆภาคส่วนนะครับเพราะฉะนั้น อย่างที่ผมเรียนนะครับยังไม่มีการดำเนินการในส่วนใดๆทั้งสิ้นแม้กระทั่งเรื่องแรกเลยก็คือการตั้งคณะกรรมการหรือตั้งกลไกของคณะกรรมการร่วมด้านเทคนิคไทยกัมพูชาขณะนี้กำลังได้พยายามที่จะรับฟังความเห็นจากทุกภาคส่วนเพื่อนำข้อคิดเห็นและข้อเสนอแนะที่เป็นประโยชน์มาประมวลรวบรวมประกอบการกำหนดท่าทีของไทย ทั้งหมดนี้ก็เป็นไปตามที่ พระท่านนายกรัฐมนตรีแพทองธารได้แถลงไว้กับรัฐสภาแห่งนี้ก็คือเพื่อ รักษาผลประโยชน์ สูงสุดของประเทศชาติและของประชาชน ทั้งในมิติของความมั่นคง และ ทางด้านความมั่นคงนะครับแล้วก็ความมั่นคงทางเศรษฐกิจด้วย ขออนุญาตเรียนเพื่อความสบายใจของทุกท่านท่านสสผู้ทรงเกียรติว่า รัฐบาลมีแนวทางที่จะเจรจากับ ประเทศกัมพูชา ต่อไปนะครับ โดยยึดหลักกฎหมายระหว่างประเทศและกฎหมายอื่นๆที่เกี่ยวข้องและจะดำเนินการอย่าง รอบคอบรัดกุมตามกรอบกลไกที่มีอยู่ นะครับรวมทั้งบนพื้นฐานของ MOU 44 ซึ่งขออนุญาตย้ำนะครับว่าเป็นเพียงกรอบของการเจรจาและจะเป็นเครื่องมือสำคัญในการดูแลผลประโยชน์ของประเทศชาติและความมั่นคง รวมทั้งการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศด้วย ครับ
คุณท่านรัฐมนตรีครับเชิญท่านปิยรัตน์ครับเชิญครับ
ครับขอบคุณครับท่านประธานครับและขอขอบคุณท่านรัฐมนตรีที่ได้ตอบคำถามแรกของกับผมนะครับซึ่งเรื่องนี้ผมมองว่าเป็นเรื่องสำคัญเพราะว่าท่านรัฐมนตรีท่านทราบว่าตอนนี้ในบทบาทของภาคประชาชนเองด้านนอกเนี่ยซึ่งตรงกันโดยบังเอิญนะท่านประธานผมก็ไม่ได้เป็นคนนัดวันนี้นะฮะท่านรัฐมนตรีเป็นคนเลื่อนมาวันนี้ในขณะที่ทำเนียบรัฐบาลตอนนี้นะครับมีผู้ชุมนุม ทวงถามเรื่องนี้เช่นเดียวกันนะครับเป็นเรื่องบังเอิญเนี่ยผมก็เลยอยากให้คำตอบมันชัดเจนขึ้นอีกนะครับที่ผมปรูเรื่องไปตอนแรกว่าตกลงว่ากรอบ MOU 44 นี้ยังอยู่อันเนี้ยท่านตอบได้ชัดเจนครับว่ายังอยู่เพียงแต่ว่ารัฐบาลยังไม่ได้มีการเดินหน้าในทิศทางใดทิศทางหนึ่งนะครับอันนี้ก็ถือว่าชัดเจนเพียงแต่ว่าผมก็กังวลอีกครับว่าถ้าอย่างนั้นแล้วถ้า MOU ยังอยู่นี้นะครับหมายความว่ากระบวนการจัดตั้ง JTC หรือกลไกร่วมกันเนี่ยนะครับจะเกิดขึ้นนะครับในอีกไม่นานนี้ ข้อกังวลเป็นไปนำไปสู่คำถามที่2ครับท่านประธานคือว่ารัฐบาลต้องตอบให้ชัดเจนเรื่องนี้ว่าเราจะเดินหน้าในการเจรจาผลประโยชน์ตามกรอบความตกลงร่วมของ MOU นี้ในขณะเดียวกันการแบ่งปันหรือว่าจัดสรรปันส่วนพื้นที่เนี่ยยังไม่แล้วเสร็จเนี่ย หมายความว่าไอ้ 26,000 ตารางกิโลเมตรเนี่ยเราก็จะคุยกันเรื่อง น้ำมันข้างล่างปิโตรเลียมข้างล่างแก๊สข้างล่างใครได้เท่าไหร่ฉันได้เท่าไหร่นะครับในขณะเดียวกันพื้นที่ก็ยังปักปันไม่เสร็จ ถ้าหากวันใดวันหนึ่งมีการปักปั๊มเขตแดงเสร็จสิ้นแล้วเนี่ยปรากฏว่าปิโตรเลียมจุดนั้นไม่ได้ไปอยู่ในฝั่งเขา กลับมาอยู่ในฝั่งเราเต็มพื้นที่ 100% เนี่ย เกิดความเสียหายเกิดขึ้นในอนาคต ส่วนนี้จะเป็นอย่างไรจะทำอย่างไรจะมีกลไกอย่างไรต่อไปหรือแม้กระทั่งเจรจาตามกรอบแล้วรัฐบาลชุดนี้ตั้งคณะขึ้นมาเจรจาไปเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อยมีการเปลี่ยนแปลงครม.อีกมีการเปลี่ยนแปลงรัฐบาลอีกตั้งคณะชุดใหม่มาอีกเปลี่ยนกลับไปเป็นแบบเดิมหรือยกเลิกแบบใหม่ ก็เป็นเรื่องที่เราไม่มีความมั่นคงเลยในการเจรจาหลังจากนี้อันนี้เป็นสิ่งที่ผมอยากได้ความชัดเจนว่าตกลงแล้วไอ้กลไกเจรจานี้ถ้าเกิดว่าเกิดขึ้นในรัฐบาลชุดนี้ ท่านก็จะยืนยันว่าเราก็มาคุยกันทั้งเรื่องผลประโยชน์ทั้งเรื่องเขตแดนเอาอย่างใดอย่างหนึ่งออกไปจากกันไม่ได้หรือเอาเฉพาะเรื่องใดเรื่องหนึ่งไม่ได้จะต้องคุยทั้งสองเรื่องไปพร้อมๆกันนี่อนาคตจะเกิดปัญหาขึ้นหรือไม่อย่างไรครับขอบคุณครับท่านประธาน
ครับเชิญท่านรัฐมนตรีครับ
ครับกราบขอบคุณท่านสมาชิกสสผู้ทรงเกียรติขอบพระคุณมากนะครับในคำถามแล้วก็อย่างที่ผมได้เรียนว่าผมยินดีพร้อมที่จะร่วมมือกับท่านในการ แก้ไขปัญหาจริงๆก็ยังไม่ใช่ปัญหานะครับเพราะอย่างที่ผมเรียนยังไม่ได้ดำเนินการอะไรทั้งสิ้นแต่ว่ายินดีมากที่จะได้รับความชี้แนะชี้นำจากท่านสมาชิกสสผู้ทรงเกียรติในประเด็นต่างๆเหล่านี้ผมขออนุญาตเรียนว่า ตรงนี้นะครับเป็น คำชี้แนะที่ดีและผมพร้อมที่รับไป พิจารณานะครับอย่างไรก็ตามผมขออนุญาตไม่ลงในรายละเอียดนะครับในเรื่องของกรอบของ MOU เพราะการเจรจาท่าทีของการเจรจาเนี่ยมันค่อนข้างมีความละเอียดอ่อนและ มันจะลงในรายละเอียดเนี่ยมันจะทำให้การเจรจาประสบความ ยากลำบากมากยิ่งขึ้นแต่ผมขออนุญาตเรียนอย่างนี้ครับว่าในทางที่สุดแล้วผลประโยชน์ของประเทศเป็นส่วนสำคัญที่สุดนะครับเพราะฉะนั้น ผมอย่างที่ได้เรียนไปแล้วว่าณขณะนี้รัฐบาลอยู่ในช่วงของการรับฟังความเห็นที่แตกต่างแล้วก็สิ่งที่โดยเฉพาะยิ่งสมาชิกสภาผู้ทรงเกียรติจะชี้แนะแล้วก็ยินดีที่จะนำไปประเมินผลแล้วก็รวมกันเพื่อ เป็น preventive ที่จะ ไม่ให้มันเกิดปัญหาขึ้นในอนาคต นะครับผมขออนุญาตเรียนครับว่า ขณะนี้รัฐบาลโดยกระทรวงการต่างประเทศนะครับกำลังจะจัดเวทีเสวนาที่สร้างความรู้ความเข้าใจ และรับฟังความคิดเห็นจากทุกภาคส่วน ซึ่งเราจะทำเป็นระยะระยะแต่อันนี้นะครับจะเป็นการเสวนาที่ จะเป็นความร่วมมือในการจัดเสวนาระหว่างกระทรวงการต่างประเทศกับ คณะกรรมาธิการที่เกี่ยวข้องของรัฐสภา นะครับน่าจะเป็นในช่วงของปลายเดือนมกราคมนี้ขณะนี้กำลังประสานงานกันอยู่เพื่อจัดการเสวนาและมีคำถามทางด้านเทคนิคอย่างที่ท่านสสผู้ทรงเกียรติได้กรุณาชี้แนะชี้นำแนะนำมาก็ยินดีที่จะเอาเข้าไปนะครับเพื่อที่จะพูดคุยกันหาทางออกร่วมกันแล้วก็วางแผนที่จะ ทำให้การ พูดคุยกับฝ่ายอื่นๆเนี่ยนะครับประสบความสำเร็จแล้วก็เป็นที่ชัดเจนว่าทุกภาคส่วนต้อง ได้รับ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือเพื่อผลประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชนเพราะฉะนั้นผมขอเชิญชวนนะครับว่า ในประมาณปลายเดือนนี้นะครับปลายเดือนมกรา จะเป็นความพยายามร่วมกันระหว่างกระทรวงการต่างประเทศกับคณะกรรมาธิการที่เกี่ยวข้องของรัฐสภาที่จะจัดเสวนาในเรื่องของเทคนิคปัญหาเทคนิค หัวข้อประเด็นทางเทคนิคทั้งหลายที่เกี่ยวข้องกับการ พูดคุยกันในเรื่องของพื้นที่อ้างสิทธิ์ทับซ้อนหลายทวีปรวมไปถึง MOU44 ด้วย นะครับผมขออนุญาตนิดเดียวนะครับในท้ายสุดผมขออนุญาต เรียนว่า ผมยืนยันนะครับ ที่จะมีความยินดีที่จะร่วมมือกับสมาชิกสภา ผู้แทนราษฎร ผู้แทนรัฐสภา เพื่อผลประโยชน์ที่สำคัญของประเทศชาติ และชีวิตของพี่น้องประชาชนชาวไทย ไม่ได้มองว่าใครเป็นฝ่ายค้านหรือเป็นฝ่ายรัฐบาลแต่อยากได้รับความร่วมมือในการ มาประสานผลประโยชน์พูดคุยกันอย่างด้วยเหตุและด้วยผล ผมต้องการเห็นความโปร่งใสซึ่งก็ขอขอบพระคุณที่ท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติได้ พูดถึงเรื่องต่างๆที่เป็นประเด็นที่ สำคัญนะครับ และก็พร้อมรับฟังข้อแนะนำ ต่างๆและผมให้ความสำคัญ กับกระบวนการรัฐสภาในการตรวจสอบเพื่อความถูกต้อง และมีขั้นตอนที่จะรับทราบข้อมูลทุกอย่างอย่างเต็มที่เท่าที่จะสามารถทำได้ นะครับในท้ายสุดผมคิดว่าการตัดสินใจทั้งหมดจะต้องอยู่ในกรอบของการเห็นชอบโดยรัฐสภาซึ่ง ให้ผมขอให้ความมั่นใจว่าการดำเนินการทุกอย่างจะต้องอยู่ในความถูกต้องและ ตรวจสอบได้ของรัฐสภารวมทั้งเป็นไปเพื่อผลประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชนครับ
ขอบคุณครับ ก็เป็นอัน เอายังแล้วครับ
ครับท่าน รัฐมนตรีครับท่านประธานครับมีคำถามสั้นๆอีกนิดนึงต่อเนื่องไปเมื่อสักครู่ครับท่านประธาน
ครับเชิญฮะเชิญครับ
ครับ ครับสั้นๆครับท่านประธานครับก็ขอขอบคุณท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรครับผมปิยรัตน์จงเทพผู้แทนราษฎรเขตพระโขนงบางนาพรรคประชาชนครับ ขออนุญาตถามท่านรัฐมนตรีต่อเนื่องไปเมื่อสักครู่เพราะว่าผมฟังคำตอบของท่านรัฐมนตรีแล้ว ก็ยังไม่ได้คำตอบที่ชัดเจนมากนะแต่เข้าใจท่านรัฐมนตรีว่ามีข้อจำกัดในเรื่องของข้อมูลที่จะแลกเปลี่ยนกันในที่นี้นะครับแล้วก็เข้าใจว่ายังไม่ได้มีการเดินการอย่างไรให้เป็นรูปธรรมชัดเจนกว่านี้ก็อยากจะ ถามไปอีกนิดหนึ่งครับท่านว่าไอ้พื้นที่ 26,000 ตารางกิโลเมตรเนี่ยผมได้รับคำตอบจากทางหน่วยงานที่มาตอบทางกรรมาธิการความมั่นคงแห่งรัฐในเมื่อวันที่ 21 พฤศจิกายน 2567 ที่ผ่านมานั้น หน่วยงานทางกระทรวงพลังงานเนี่ยได้ตอบว่าการสำรวจปิโตรเลียมหรือแก๊สธรรมชาติก็ตามแต่ที่อยู่ภายใต้พื้นที่ทับซ้อนตรงนี้นะครับ ผมอยากให้ขึ้นสไลด์ที่2ที่ผมขึ้นไว้นะครับ จุดเนี้ยนะครับเป็นจุดที่กระทรวงพลังงานบอกว่าการสำรวจนั้นนะครับเกิดขึ้นมาเนี่ยตั้งแต่ปี 2511 ว่าพื้นที่จุดนั้นน่ะมีอะไรบ้างแต่ความชัดเจนคือว่าการสำรวจไม่ได้ไปสำรวจในพื้นที่ทับซ้อนนะครับไปสำรวจในพื้นที่โดยรอบคือคาดการเอาคาดคะเนว่านะครับเป็นการสำรวจแบบนั้นหมายความว่าไอ้พลังงานที่อยู่ใต้พื้นที่ตรงนี้ไม่มีใครรู้จริงๆหรอกว่ามีเท่าไหร่ แต่ประเทศไทยกับกัมพูชาต่างฝ่ายก็ต่างให้สัมปทานกันไปแล้ว สัมปทานหมายถึงสัมปทานให้กับเอกชนว่าบริษัทไหนบ้างที่จะได้เข้าไปขุดหรือดึงทรัพยากรเหล่านั้นมาใช้ สัมปทานให้ไป50กว่าปีแล้วครับท่านประธานฉะนั้นแล้วเนี่ยผมเลยถามว่าไอ้บริษัทต่างชาติที่เข้ามาได้สัมปทานเนี่ยเรายกเลิกสัมปทานได้หรือไม่นี่คือข้อห่วงใย ยกเลิกก่อนได้ไหมเพราะว่าในสมัยนั้นน่ะ50ปีก่อนนั้นน่ะที่ประเทศไทยบริษัทของไทยเนี่ยไม่ได้สัมปทานหรือได้สัมปทานในสัดส่วนที่น้อยมากเนี่ยเป็นเพราะว่าเรายังไม่มีเทคโนโลยีหรือกำลังความสามารถมากพอที่จะไปแข่งขันกับบริษัทต่างชาติ พอสมัยนี้มันเทคโนโลยีทันสมัยแล้วการสำรวจการให้สิทธิสัมปทานมันควรจะมีการสำรวจใหม่และมีการให้สัมปทานใหม่ได้หรือไม่อันนี้เป็นข้อห่วงใยจริงๆครับว่าถ้าเมื่อไหร่เรามีการให้สัมปทานจริงๆเนี่ยอันนี้เราจะเสียหายและจะไม่ได้ประโยชน์สูงสุดครับท่านประธานขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับเชิญท่านรัฐมนตรีครับ
กราบขอบคุณท่านประธานท่านสมาชิกสสผู้ทรงเกียรติผมมาริษ เสงี่ยมพงษ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศขออนุญาตเรียนอย่างนี้ครับว่าเรื่องของสัมปทานเนี่ยผมเองก็ไม่ได้มีข้อมูลในเรื่องของการให้สัมปทานนะครับจริงๆท่านสมาชิกสสผู้ทรงเกียรติก็ได้พูดแล้วนะครับว่าเป็นเรื่องที่ได้สอบถามไปยังกระทรวงพลังงานซึ่งตรงนั้นเนี่ยเขาเป็นคนรับผิดชอบในเรื่องของการตอบคำถามท่านได้ดีที่สุดว่า จะสามารถดำเนินการยกเลิกได้หรือไม่เพราะผมเองไม่ได้มีข้อมูลในเรื่องของ เรื่องของการทำสัญญาตรงนั้นนะครับแต่อย่างที่ผมเรียนนะครับว่าอันนี้ก็เป็นประเด็นที่ผมน้อมรับนะครับแล้วก็อยากจะให้ท่านเนี่ยได้เข้าไปร่วมประชุม เสวนา กับ เวทีที่กระทรวงการต่างประเทศจะจัดร่วมกันกับรัฐสภา ทั้งนี้ก็อย่างที่ผมเรียนนะครับจะเป็นการหารือ ไม่ใช่ครั้งเดียวแล้วก็ยุติลงนะครับสามารถที่จะต่อเนื่องไปด้วยเพื่อสร้างความเข้าใจที่ชัดเจน ผมเองก็ไม่อยากให้เกิดความคลุมเครืออยากให้ทุกคนได้รับทราบถึงความกระจ่างในทุกๆประเด็นที่เราต้องการพูดคุยกันแต่อย่างที่ผมเรียนนะครับมันเป็นประเด็นในเรื่องของทางด้านเทคนิคมากๆในเรื่องของสัมปทานการยกเลิกสัมปทานมีผลกระทบแน่นอนนะครับแล้วก็ผมไม่อยากจะพูดจนกระทั่งทำให้มันเป็นผูกมัดไปว่าเรากำลังพูดคุยกันในเรื่องของการทำผลประโยชน์ให้กับ ผู้ที่มารับสัมปทานหรืออะไรเพราะฉะนั้นขอให้คุยกันในทางด้านเทคนิคนะครับในกรอบที่อย่างที่ผมได้เสนอไปแล้วคือจะมีการเสวนาเป็นความร่วมมือกันระหว่างกระทรวงการต่างประเทศกับรัฐสภาในเรื่องนี้นะครับอย่างที่ผมเรียนผมน้อมรับแล้วก็ยินดีขอบคุณมากนะครับที่ ให้แนวคิดรวมทั้งตั้งคำถามที่มาจากหลายๆมุมมองเป็นสิ่งที่ดีครับเพราะทั้งหมดแล้วเราก็จะนำไปสู่การทำงานร่วมกันประเมินสิ่งที่ทุกภาคส่วนมีคำถามทุกภาคส่วนมีคำแนะนำมาประมวลเพื่อให้เกิดความมั่นใจว่า ทิศทางที่เรากำลังจะเดิน ไปข้างหน้าด้วยกัน จะตอบผลประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชนได้อย่างสมบูรณ์ที่สุดครับ
ขอบคุณท่านรัฐมนตรีมากครับ